สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มีคนส่งคลิปมาให้ผมพิจารณ์พิจารณาดูในเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เขาถ่ายทำอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีเกี่ยวกับกรณีของการพบกองส่งเสริมอิสลามในกรมการปกครอง อันนี้ผมไม่แปลกใจนะฮะ แต่ว่าถ้ามองแบบคนไม่รู้เรื่องในฐานะว่าเป็นคนที่อาจจะเคยเรียนเคยศึกษาตำรับตำราในทางศาสนาเนี่ย จริงๆนะฮะ ถ้าพูดถึงระบบระเบียบเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะว่าบทบาทของศาสนาบางศาสนานี่มีการกระทำกันเป็นกิจลักษณะ โดยก็อาศัยคนไทยนี่นะฮะที่ได้รับผลประโยชน์ ก็ต้องยอมรับเหตุผลแล้วก็ปัจจัยหลักๆเหมือนกันนะฮะ สังคมไทยนอกจากจะมีการอ่อนแอในด้านการศึกษาพุทธศาสนาก็ยังไม่พอยังอ่อนแอทางด้านวัฒนธรรมไทยจารีตประเพณีที่เป็นลักษณะความมั่นคงทางด้านการเอ่อประพฤติปฏิบัติ อันจะเป็นคันรองคองธรรมในการรักษาระเบียบจารีตที่ดีงามที่มีมาเป็นตั้งแต่ครั้งประวัติศาสตร์นานแล้ว แต่ทั้งนี้ผมไม่ได้โทษอะไรนะ แต่ให้พวกเราได้ดูคลิปของเขาที่เขาพากันไปถ่ายทำมา ก็ลองดูนะฮะ แต่ถ้าเป็นจริงอย่างคลิปที่เขาเสนอมาเนี่ย สิ่งที่น่ากลัวมากไปกว่าที่ตาเราเห็นนั่นก็คือว่าเกิดความอยุติธรรมในสังคมศาสนาที่เรานับถือพุทธศาสนา ทั้งนี้ต้องเข้าใจนะว่าระบบอุปถัมภ์พุทธศาสนาเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่
อ๋อ
พระราชาเป็นผู้
แล้วกองอำนวยการ
อุปถากหรืออนุเคราะห์สงเคราะห์
ให้ศึกษาเรื่องอะไรครับ
หรือเป็นราชาอุปถัมภ์นะว่างั้นเถอะนะฮะและทีนี้ก็รัฐบาลก็เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนมากน้อยก็สุดแท้แต่ที่แน่ๆค่าน้ำค่าไฟเนี่ยทางวัดต้องจัดการนะก็ได้รับศรัทธาบ้างไม่ได้รับบ้างในช่วงวิกฤตนี้ยิ่งไปใหญ่เลยมิฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้มองในสองมุมก็แล้วกันนะฮะมองอีกมุมหนึ่งมองเห็นใจพระคุณเจ้าอีกมุมหนึ่งก็เห็นใจทางบ้านเมืองที่ดูแลไม่ทั่วถึงต้องยอมรับข้อหนึ่งด้วยเพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ยชั่วโมงการสอนในพุทธศาสนาเนี่ยของพระเนี่ยเขาคิดแปดเอ่อสี่ร้อยชั่วชั่วโมงสี่ร้อยของศาสนาอื่น ชั่วโมงละแปดร้อยก็ค่อนข้างต่างกันมากเอาล่ะ ไปดูถ้า เหตุผลกลใดใครที่เขามีปัญญาก็คงจะมองออกฮะคนไทยต้องร่วมด้วยช่วยกันเองนะฮะจะมามัวแต่มาวิเคราะห์วิจารณ์กันอยู่นะก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยหรอกนะ แต่คลิปเนี่ยดูมานานแล้วแล้วก็เขาก็แชร์ก็ส่งมาให้ผมวิเคราะห์ผมก็บอกตามตรงเลยนะถ้า จะให้ นกแร้งนกกาเข้ามา โวกเวกโวยวายหรือ น้ำหมักน้ำน้ำหมัดน้ำมือที่ไม่ค่อยมือไม่ไม่ไม่ค่อยถึงก็เหมือนกับจิตวิญญาณที่ไม่มีตัวตนนั่นแหละ เขาก็ทำหน้าที่ตามที่เขามีนะฮะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีบทบาทนั้น เขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรมากมายหรอก ก็เป่าประกาศไปเป่าร้องไปก็เป็นเรื่องทั่วๆไป ก็คล้ายๆขี้หมูลาขี้หมาแห้งเพราะว่าคนที่ออกไปเป่าประกาศที่เป็นชาวพุทธนั้นเองก็ไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในเชิงการปฏิบัติและก็ในเชิงการกฎหมายในการที่จะ เอื้อมไปสู่สาธารณชนถึงแม้จะมีการตีแผ่ไปเป็นอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงบทบาทและการกระทำที่ได้รับการมอบหมาย ว่าท่านได้ทำหน้าที่ในฐานะเป็นชาวพุทธแต่อีกส่วนหนึ่งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาก็สุดแท้แต่จะมีความเห็นลงไปจากการดูคลิปชมคลิปกันแล้วกันนะฮะ ดูครับว่านี่คือประเทศไทยของเรา มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของจารีตประเพณีจากการที่เราย่อหย่อนในการศึกษา ความเป็นพุทธศาสนาที่แท้จริงนะครับ ดูก็แล้วกัน
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราไปสำรวจนะฮะที่กรมการปกครองนะครับ แล้วเข้าไปที่ตึกนะครับ ไปที่ชั้นสี่นะครับเราก็พบเจออะไรเอ่ยที่ห้องนี้
กองส่งเสริมกิจการฮัจญ์ครับ
อ่านะครับ เป็นหลักฐานเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ว่ามีอยู่ในกรมการปกครองจริง
มีจริงครับ
อ๋อครับครับครับ
สมกับที่โฆษณาในเว็บไซต์เลยครับ
อ๋อครับครับ ก็สมกับที่ได้สิทธิพิเศษมากกว่าศาสนาอื่นๆหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ อ่ะพี่ตอนนี้เราอยู่ตรงกรมการปกครองใช่ไหม
กองชยาครับ
วังชัยยา ไอ้ตรงนี้ข้างล่างนี่มันเขียนว่าอะไรพี่
กระทรวง
โหต้องคว้านหน่อยเนาะ
มหาดไทยเฮ้ยมันเขียนผิดป่ะเนี่ย
อ๋อ ถูกถูกถูกกระทรวงมหาดไทย
มันน่าจะเขียนมหาดแขกครับ
อ้าวเหรอ เออนั่นน่ะสินะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เราก็พามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เป็นประจักษ์แก่ตานะครับว่า
มีจริง
ในกรมการปกครองของเราเนี่ยมีหน่วยงานของอิสลามตั้งอยู่ในศูนย์ราชการของไทยจริง ใช่ไหมครับอยู่ชั้นสี่เลย
จริง
นะครับไม่แน่ใจว่าหลังจากออกคลิปวันนี้แล้วเนี่ย เขาจะย้ายออกไปหรือเปล่า นะครับ
มาลุ้นกัน
อ่ามาลุ้นกันนะฮะแต่ที่สุดว่าที่คนไทยอยากรู้กันมาทั้งหมดเลยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าเนี่ยว่า เอ่ออิสลามได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนศาสนาอื่น มี กองศาสนาอิสลามอยู่ในกรมการปกครอง แล้วก็สามารถใช้หน่วยงานการปกครองของเราเนี่ย ทำงานต่างๆได้หลายอย่างมากมายเลย เพราะว่ามีหน่วยหน่วยงานของเขาตั้งอยู่ในกรมการปกครองนี่เอง
มันเป็น อภิสิทธิ์ชนรูปแบบหนึ่งนะ
อืมนะครับ ก็คือใช้กรมการปกครอง
คนไทยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีอ่ะ
อ่า ศาสนาพุทธมีไหม
มี
ศาสนาพุทธเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีอะไรตั้งเป็นกองศาสนาพุทธอยู่ในกรมการปกครองไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี นะฮะ ศาสนาคริสต์มีไหม
ไม่มี
ซิกมีไหม
ไม่มี
ไทยจีนมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ มีแต่ซิกก็ไม่มี
ซิกไม่มี
มีแต่ กรมการปกครองมีแต่ให้สิทธิ์กับศาสนาอิสลามนะครับ
ฮินดูก็ไม่มี
อ่า มีให้สิทธิ์แต่เฉพาะ ศาสนาอิสลามครับเนี่ยครับ ความแตกต่างครับ
เต๋าจีนก็ไม่มีอย่างนี้นะ
อ่าเพราะงั้นท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ ถึงบอกให้ว่าตื่นกันได้แล้วนะครับทำไมถึงให้สิทธิ์กับอิสลามมากเป็นพิเศษ ถึงขั้นให้หน่วยงานกรมการปกครองเนี่ยต้องดูแลรับใช้อิสลามนะครับ มีกองศาสนาอิสลามและฮัจญ์ อยู่ในหน่วยงานสำคัญของประเทศไทย นะครับ วันนี้นะครับทีมงานอปสนะครับเราก็มาสำรวจความจริงนะครับ แล้วก็พบความจริงดังที่ได้พบเห็นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราจะแจ้งท่านอีกเพิ่มเติมอีกนะครับใช่ไหมพี่โก้
ครับ
ครับผมครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ